คลิปนี้เราก็พามาเที่ยว ทุ่งทานตะวัน เอาแล้วเอาแล้ว ดูสิพี่น้อง อยู่ต่างประเทศก็มีทุ่งทานตะวันให้เที่ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะไปถ่ายใกล้ๆ โอ้ยงามแท้ กลัวหนอน เรื่องของเรื่องเขามีหนอน ไม่รู้ ว้าย ตัวใหญ่มาก นี่ พรุ่งนี้ตอนเช้า โอ้โห สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวยกกล้องขึ้นสูงๆก่อน เห็นไหม ตัดหญ้าให้วัวนะคะ โอ้โห อยากจะถ่ายใกล้ๆจัง นะคะ ทางนี้ไม่มีแดดนะคะ <laughs> นี่ ทุ่งทานตะวันค่ะพี่น้อง อือหือ สวยไหมคะ ของเขาเด้อ เรามา อยู่ใกล้ๆเราก็มาเก็บภาพซะเลย เป็นยังไงครับพี่น้อง อื้อหือ ดอกทานตะวัน ที่นี่เขาก็ ทำ น้ำมันพืชจากทานตะวันนะคะ มีหลายอย่างที่ทำจากเม็ดทานตะวัน เราก็มาเที่ยวทางใต้ของอิตาลีนะคะ ข้างล่างก็มีผักหมนะคะ นี่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราก็จะเก็บกิน นี่คือผักหม โอ้ยสวยงามเหลือเกินทานตะวัน ชึบ นี่เป็นยังไงคะ ไม่ใช่ลพบุรีนะคะที่นี่คืออิตาลี เราเที่ยวทุ่งทานตะวันเนาะที่ลพบุรีกันนะ ซี นี่นะจ๊ะ เฮ้ยไม่ได้เอาไม้กล้องมาเนาะ พูน สวยงามอะไรปานนี้ ดอกทานตะวัน <laughs> ใหญ่ๆ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ Sole Giro come si chiama là?
Girasole.
Girasole si chiama girasole ค่ะ Sunflower อ่าภาษาอังกฤษเป็นไงสามภาษาไทยลาวอิตาลี Inglese ว้าวจ้ะ เฮ้ย ทางนี้ยิ่งงามตอนเช้ายิ่งจะงามเนาะ โอ้ยยยยยยย งามเหลือเกิน เธอนั้นงามเกือใครไม่มีใครสวยได้เท่าดอกทานตะวันอีกแล้วค่ะพี่น้อง ถูกไหมคะ นี่ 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 นางเอ๋ยนางงาม ทุ่งทานตะวันดูบรรยากาศท้องฟ้านะคะ บ้านเราก็ฝนตกทุกวันมาทางนี้ก็ดินแห้งเตะไงกุบไงกุบเลยนะคะ แดดร้อนเหลือเกินมาโซนนี้ เราก็ไม่อยากเข้าไปข้างในนะคะ เพราะที่ของเขา เขาไม่ได้ ว่าให้คุณเข้าไป เดินเล่นของเขา แต่เราผ่านเราไปถ่ายเฉยๆนะคะ ชมความ สวยงามของราชินีดอกไม้ ดอกทานตะวัน เป็นยังไงพี่น้อง มีเม็ดมีช่อพนะพนะ แดดดีแท้ ชูฟูฟู ไปแล้วนะคะ เจอกันรอบหน้าดอกนี้ยิ่งใหญ่ หันนะหันนะ ลมพัดยิ่งสวยนะคะ โอ้ ความสวยงาม ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาดูตอนเขาโต้แดดเนาะ งามแท้งามว่า ลมก็เย็นดีดี สวยแท้ ไปแล้วนะครับ